อลาสก้าเนี่ยเป็นเส้นทางการเดินเรือจุดหมายปลายทางที่สำคัญมากสำหรับการเดินทาง ท่องเที่ยวโดยเรือสำราญแบบที่เรียกว่า Ocean Cruise คล้ายๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเรือ จำนวนมากเลยเรียกได้ว่าแทบทุกยี่ห้อแทบทุก fleet เนี่ยจะมีจำนวนมากวิ่งในเส้น阿拉สกาบ้างก็จะออกจาก แวนคูเวอร์บ้างก็จะออกจากทางซีแอตเทิลนะครับแล้วก็เรือ แทบทุกยี่ห้อเลยพอถึงช่วงฤดูที่จะมาเที่ยว阿拉สกาเนี่ยก็คือเอ่อ เขาจะมาเที่ยว阿拉สกากันเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ช่วงอื่นๆเนี่ยเรือจะไม่วิ่งเข้ามาทางซีกนี้เพราะว่าอากาศจะหนาวเย็นเกินไปสมัยก่อนเนี่ยเวลามาเที่ยว阿拉สกาเนี่ยเขาจะมาเที่ยวกันช่วงประมาณเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงกลางฤดูร้อนซึ่งอากาศก็กำลังดีก็คือไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปแต่ว่าพอตอนช่วง ก่อนโควิด เราเคยจัดมา阿拉สกาตอนเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงพีคที่สุดเนี่ย ปรากฏว่าตอนที่เรามาตอนนั้นเนี่ยแทบจะไม่เห็นน้ำแข็งไม่เห็นธารน้ำแข็งเลยเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปรากฏว่า โลกมันร้อนขึ้นมากในเดือนสิงหาคมปกติแล้วเนี่ยน้ำแข็งใน阿拉สกาจะละลายไม่หมดคือน้ำแข็ง阿拉สกามันสะสมกันมานานมากแล้วมันก็จะไม่ละลายหมดพอสิงหาพอเข้ากันยาเข้าตุลาน้ำแข็งใหม่ก็จะเริ่มมาแต่ปรากฏว่าตอนที่เราจัดมาช่วงก่อนโควิดนั้นเนี่ยเรามาเดือนสิงหาคมพื้นที่ที่เคยเป็นน้ำแข็งพื้นที่ที่เคยเป็นกลาเซียที่มีอายุบางอันกลาเซียบางอันเนี่ยมีอายุผ่านมาเป็นล้านล้านปีเนี่ย เรามาช่วงสิงหาตอนก่อนโควิดเนี่ยกลายเป็นพื้นทรายไปเลย หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เลยตั้งใจว่าพอจัด阿拉สก้าเนี่ยเราจะจัดในช่วงแรกๆของฤดูกาลท่องเที่ยว阿拉สก้า อย่างทริปที่ผมเดินทางมานี้เนี่ยนะครับก็เป็นทริปแรกเลยของเรือลำนี้ที่วิ่งขึ้นมา阿拉สก้าก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นช่วง high season นักถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูกาลเลยแต่เหตุที่เราเลือกมาอย่างนี้เนี่ยเพราะหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะมาเจออากาศเย็นๆสบายๆไม่เหมือนตอนก่อนโควิดที่เราจัดมาเดือนสิงหาคมเนี่ยปรากฏว่าอากาศร้อนมากขนาดใส่เสื้อยืดตัวเดียวเดินไปเดินมาได้นะครับแต่ว่าพอเรามาครั้งนี้เนี่ยต่อให้เรามาต้นฤดูกาลแล้วนะก็จะเห็นว่าน้ำแข็งเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะกว่าเมื่อผมมา阿拉สก้าครั้งแรกน่าจะประมาณสัก สิบห้าสิบหก ปีที่แล้ว สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วตอนที่เรือวิ่งอยู่ตรงบริเวณแถบนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นก้อนน้ำแข็งก้อนโตๆเนี่ย ก้อนโตกว่าตัวผมเนี่ยลอยอยู่เป็นหย่อมๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าปีนี้เนี่ยขนาดมาตอนช่วงต้นฤดูกาลช่วงที่อากาศยังหนาวอยู่เนี่ย น้ำแข็งไม่เหลือลอยเลยอ่ะเรียกได้ว่า ไม่เหลือเลยนานๆจะเห็นสักก้อนหนึ่งคือเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งโลกมันร้อนขึ้นสองอุณหภูมิของน้ำซึ่งมันร้อนขึ้นด้วยเนี่ยพอน้ำแข็งที่มันไหลจากกลาเซียตกลงไปน้ำทะเลปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ละลายหมดเพราะฉะนั้นบรรยากาศของการมาเที่ยว阿拉สก้าสำหรับคุณผู้ชมที่ ไม่เคยมาล่องเรืออลาสก้าเนี่ยแนะนำว่าต้องรีบมานะครับ ต้องรีบมาก่อนที่น้ำแข็งมันจะหมดจากอลาสก้าไป